บอกเลยครับว่านี่คือรถมอเตอร์ไซค์ sport touring ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ครับ กับ Bajaj Pulsar NS 200 ซึ่งนี่คือ model year ปี 2021 ที่มีการปรับสีตัวถังใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มลวดลายกราฟิกให้ดูโมเดิร์นทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนออปชันและรายละเอียดเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มคุ้มค่าเกินราคาสำหรับรถในพิกัดนี้นะครับ ส่วนสมรรถนะการขับขี่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นต้องเล่าถึงที่มาที่ไปของ Bajaj ก่อน เพราะว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักแบรนด์ดีนะ จริง ๆ เนี่ยแบรนด์ Bajaj เนี่ยเขายิ่งใหญ่มากนะครับ ถ้ามองกลับไปที่เวทีระดับโลกนะ เป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์สัญชาติอินเดีย ที่มียอดขายเนี่ยสูงเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ แล้วก็มีจำหน่ายไปทั่วโลกเนี่ย 79 ประเทศ โอ้โห ขายหลายประเทศมาก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย แล้วก็มีโรงงานผลิตหลักเนี่ย 3 โรงงานใหญ่นะครับที่ประเทศอินเดียนะกำลังการผลิตเนี่ย 5 ล้านคันต่อปี แล้วก็ยอดขายในปีที่ผ่านมาเนี่ยขายได้รวมสูงสุดเนี่ย 35 ล้านคันนะเป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่มากต้องบอกอย่างนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอ Bajaj เองเนี่ยยังเป็นผู้ถือหุ้นในแบรนด์ KTM นะรถจักรยานยนต์สัญชาติออสเตรียเนี่ยถึง 48%นั่นเท่ากับว่ารถจักรยานยนต์ Bajaj และรถจักรยานยนต์ KTM เนี่ยเขาได้แชร์เทคโนโลยีแพลตฟอร์ม แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ในการผลิตเนี่ยร่วมกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้ว Bajaj เองนะครับยังร่วมมือและก็เป็นผู้พัฒนารถมอเตอร์ไซค์ในพิกัดตั้งแต่ 250 ซีซีถึง 650 ซีซีให้กับแบรนด์ Triumph ด้วย นี่ก็เรียกได้ว่าแบรนด์ Bajaj เนี่ยถ้าเรารู้จักจริงๆเนี่ยโหมันเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่มากในระดับโลกนะครับ ส่วนในประเทศไทยโอเคล่ะ Bajaj เพิ่งเข้ามาทำตลาดตอนนี้โมเดลที่มีจำหน่ายเนี่ยก็จะเน้นไปที่กลุ่มรถ sport touring หรือว่า Naked Bike นะครับแล้วก็มีรถสปอร์ตนะครับก็จะมีหลักๆด้วยกันเนี่ยมี 2 รุ่นหลักๆนะครับก็คือตัว Bajaj Pulsar นะครับก็จะมีตั้งแต่ 160 cc นะครับ200 cc นะครับแล้วก็ตัว Dominar ที่มี 250 cc แล้วก็ 400 cc นะครับอ่ะเรามาว่ากันที่เจ้า Pulsar NS 200 คันนี้ดีกว่า ให้อะไรมาบ้าง น่าสนใจอย่างไรทำไมผมถึงบอกว่านี่แหละคือ sport touring ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดเวลานี้ อย่างที่บอกไปครับว่า Bajaj Pulsar NS 200 คันนี้เนี่ยเป็น model year ปี 2021 สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในปี 2021 นะครับ แน่นอนนี่เลยคุณเห็นอยู่แล้วนะครับ ลวดลายกราฟิกและสีตัวถังใหม่นะครับ ซึ่งมีด้วยกัน 4 สีใหม่นะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง ซึ่ง 2 สีนี้จะเป็นสีด้าน แล้วก็มีสีขาว สีเทานะที่เพิ่มใหม่เข้ามานะครับนี่อันนี้เป็นสีน้ำเงินก็ดูทันสมัยดูสดใสดูวัยรุ่นขึ้นนะครับ นอกเหนือจากสีตัวถังลวดลายกราฟิกที่เพิ่มขึ้นมาแล้ว คุณก็จะเห็นนี่เลย โครงรถนะครับที่เป็นแบบ perimeter นะครับตรงนี้เป็นโครงรถสีขาว รวมไปถึงล้อแม็กนะครับขนาด 17 นิ้วทั้งหน้าและหลังเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กสีขาวนะก็จะตัดกับสีตัวถังที่ได้บอกไปเบื้องต้นนะครับส่วนอุปกรณ์มาตรฐานตรงนี้ไม่ได้มีการปรับเพิ่มนะครับ อย่างเช่นเนี่ยไฟหน้าเนี่ยยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วก็จะมีไฟหรี่นะครับเวลาเราบิดกุญแจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไฟหรี่จะขึ้นที่ตำแหน่ง ด้านล่างสองข้างนี้นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เช่นเดียวกับไฟเลี้ยวนะครับเป็นฮาโลเจนนะตรงนี้แต่ว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันก็ยังดูทันสมัยเพียงแต่ว่าหลอดข้างในเนี่ยมันยังดูโบราณไปหน่อยแต่ตรงนี้สามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะครับเอาไปตกแต่งเอาอะไรไปเพิ่มเติมกันก็ได้ไม่กี่บาทนะครับแล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างเลยโช้คอัพเนี่ยให้มาเป็นแบบ telescopic นะก็ถือว่าโอเคและในรถพิกัดนี้นะครับ200 cc ก็จะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็นี่เลยจุดขายที่เพิ่มเข้ามา ดิสเบรกหน้าครับจานเนี่ยมีขนาด 300มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ปั๊มเบรกเป็นปั๊มเบรกของ Bybre Bybre นี่ก็ติดตั้งอยู่ในรถ KTM แทบทุกรุ่นเหมือนกันเป็นแบรนด์ลูกของ Brembo แล้วก็ตรงนี้มีระบบ ABS ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับเป็น Single Channel นะครับล้อและยางล้อเป็นขนาด 17 นิ้วเป็นล้อแม็กสีขาวอันนี้เป็นเฉพาะในสีปี 2021 เป็นต้นไปนะครับยางเป็น IRC Road Winner นะครับยาง tubeless ไม่มียางในที่ขนาดยางเนี่ยด้านหน้า 100/80-17 ก็ถือว่าใช้ได้เลยช่วงล่างแล้วก็ระบบเบรกล้อยางที่ให้มานะครับกระเถิบขึ้นมาด้านบนครับลวดลายกราฟิกที่บอกไป model year ปี 2021 สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีน้ำเงินด้านอันนี้สวยมากแล้วก็มีโลโก้ Pulsar ติดตั้งไว้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็น emblem แบบว่าเป็นตัวนูนขึ้นมาเลยนะครับ เป็นสีเงานะก็ตัดกับตัวถังน้ำมันได้ดีนะครับ ควบคุมบังคับเลี้ยวนะครับตรงนี้เป็นชุดแฮนด์ที่จับโช้คอัพนะครับไม่ใช่แฮนด์บาร์เหมือนในรถ Naked Bike รุ่นอื่นๆในตลาดอันนี้เป็นแฮนด์แบบจับโช้คอัพยกขึ้นมาอันนี้ก็ให้ท่วงท่าการขับขี่ที่สบายนะครับขี่เดินทางไกลก็ตามสไตล์ sport touring ของ Bajaj เขาเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้เป็นผสมผสานระหว่างจออนาล็อกที่เป็นวัดรอบเครื่องยนต์แล้วก็วัดความเร็วเนี่ยจะแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลรวมไปถึงมีนาฬิกาบอกเวลามี ODO ระยะทางรวมนะครับแล้วก็มีปุ่มปรับ ต่างๆนะครับมีทริป1นะครับทริป2นะครับนี่เราปรับได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟแจ้งเตือนสถานะของตัวรถอยู่ฝั่งจอด้านซ้ายนะครับแฮนด์ก็นี่ ระบบสตาร์ทนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับคลัตช์มือด้านบนนะครับ ซึ่งตรงนี้ทาง Bajaj เขาก็ใส่กิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยพวกปุ่ม กดต่างๆ รวมไปถึงเนี่ยปุ่มสตาร์ทเนี่ยถ้าเป็นตอนคืนเนี่ยมันจะเรืองแสงสีน้ำเงินออกมา รุ่นอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่มีเหมือนกันนะตรงนี้เขาก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับ ด้านล่างนี่รุ่นอื่นในตลาดไม่มีให้เหมือนกันนะครับ Crash Bar กันล้มตรงนี้โอ้โหกันได้จริงเพราะว่าดูจากระยะแล้วเนี่ยมันพอดีกับตุ้มปลายแฮนด์พอดี ถ้าเกิดอุบัติเหตุขี่เดินทางไกลแล้วเกิดล้มแปะหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยตัวถังเนี่ย จะไม่เกิดรอยหรือว่าเกิดความเสียหายเลยนะครับ จะ มี crash bar ป้องกันตัว รถเป็นรอยเอาไว้ให้นะครับ เบาะนั่ง เบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนยกระดับผู้ซ้อนท้ายนะครับ แล้วก็ model year ปี 2021 เนี่ยในเบาะนั่งเขาจะมีลวดลายด้วย ให้มันดูเหมือนเป็น knee grip ที่ก้นเรานะครับ ไม่ให้ตัวเราลื่นไถลเวลาเทโค้งหรือขับขี่ด้วยความเร็วนะ มันก็จะนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลวดลายกราฟิกด้านหลังตรงนี้มีมาให้มีสติกเกอร์ NS 200 แปะเอาไว้นะครับ ระบบช่วงล่างด้านหลังนี่ก็เป็นรุ่นเดียวในคลาสนี้ที่กล้าให้โช้คอัพหลังพร้อม sub tank ในตัวเป็น sub tank แบบ piggyback ก็คือติดอยู่กับแกนโช้คนะครับโช้คอันนี้ก็คือโช้คในสต็อกนะครับแล้วก็มีตัวกระเดื่องยกขึ้นมารับที่ตัว swing arm ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโช้คหลังที่ให้มาเกินรุ่นอื่นๆในตลาดนะครับถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ขนาด CC ที่มีให้นะครับแล้วก็ระบบเบรกด้านหลังนี่ก็เป็นดิสเบรกด้วยจานดิสเบรกเนี่ยขนาด 230มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เป็นปั๊มของ Bybre เหมือนกันนะครับเป็นปั๊ม1 pot นะแต่ตรงเนี้ยไม่มีระบบ ABS มี ABS เนี่ยมีให้เฉพาะเบรกหน้าเท่านั้นนะครับแล้วก็ล้อสีขาวนะครับ17 นิ้ว IRC Road Winner นะครับยางหลังเนี่ยมีขนาด 130/70 นะครับขีด17 ก็เป็นยาง tubeless ไม่มียางในแล้วก็นี่ เขามีกันดีดที่ล้อหลังให้ด้วยนะครับเพราะว่าบังโคลนท้ายของเจ้า Bajaj Pulsar NS 200เนี่ยเขาทำเป็นบังโคลนแบบเปลือยท้ายสั้นดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวเขาก็เลยเพิ่มกันดีดหลังตรงนี้มาให้ด้วยเวลาขับลุยน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ดีดย้อนกลับไปผู้ขับขี่หรือว่าผู้ซ้อนท้ายนะครับส่วนดีไซน์ไฟท้ายนี่ด้านหน้าเราบ่นไปเป็นฮาโลเจนไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนแต่ไฟท้ายเป็นระบบ LED มาให้แล้วก็ดีไซน์ไฟท้ายค่อนข้างดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวนะครับแต่ว่าก้านไฟเลี้ยวที่ยื่นออกมาก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีมือจับผู้ซ้อนท้ายตรงนี้มาให้ด้วย จุดขายจริงๆของ Bajaj Pulsar NS 200 นะครับก็ต้องบอกว่านี่เลยอยู่ที่ขุมพลังเครื่องยนต์เพราะว่าเป็นรถ Sport Touring ในพิกัด 200 cc นะครับถ้าคุณเอาราคาจำหน่ายเนี่ย 83,800 บาทมาเทียบเนี่ยในราคาเนี้ยคุณก็ซื้อได้เพียงแค่รถระดับ 150 cc หรือว่าอาจจะแบบคนละ segment อาจจะซื้อได้แค่รถ automatic ที่พิกัดไม่เกินนี้แต่นี่ได้รถทรง Naked Bike หรือว่า Sport Touring ที่มีขุมพลังพิกัด 200 cc นะครับเครื่องยนต์อย่างที่บอกไป พิกัดเนี่ยถ้าความจุเปิดไว้จริงๆอ่ะจะได้ 199.5 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 1 สูบ Single Overhead Camshaft นะครับ 4 วาล์วตรงนี้แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำมีหม้อน้ำมาให้อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับกำลังสูงสุดเนี่ยแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 24.5 นะครับแรงม้าแรงบิดเนี่ย 18.5 นิวตันเมตรซึ่งก็ถือว่าโอ้โหเพียงพอนะสำหรับรถในคลาสนี้นะครับแล้วว่าจุดขายหลักๆก็คือการได้มาของเทคโนโลยีนี่เลย Triple Spark นะครับเราเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ Triple Spark ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ 3 หัวเทียนในการจุดระเบิดนะครับตรงนี้จะทำให้รถเนี่ย จุดระเบิดได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับการขับขี่เนี่ยจะมีความ smooth ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยตรงนี้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์6 speed คลัตช์มือมาให้นะครับแล้วก็ท่อไอเสียเนี่ยเขาก็ดีไซน์เนี่ยออกด้านใต้ของเฟรมรถเลยนะครับเราจะไม่เห็นว่ามีปลายท่อไอเสียอยู่ตรงนี้แล้วมันจะลามออกมามี catalytic ตรงนี้แล้วก็ออกปลายท่อตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ให้มาในรถกลุ่มนี้ไม่ให้มาก็คือในเรื่องของขาตั้งคู่ตรงนี้Pulsar NS 200 ให้ขาตั้งคู่มาด้วยตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ service ที่ง่ายขึ้นเราตั้งขาตั้งคู่ปุ๊บเราสามารถถอดล้อหลังตั้งโซ่ตั้งสเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะรุ่นอื่นๆในตลาดเนี่ยไม่มีนะขาตั้งคู่นะอันนี้ก็คือจุดขายหลักเลยของเจ้า Pulsar NS 200 กับเครื่องยนต์ 200 cc Triple Spark 3 หัวเทียนอันนี้ครับ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ Bajaj Pulsar NS 200 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขี่ได้คล่องตัวมากๆนะครับการใช้งานในเมืองเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเลยตรงนี้จังหวะการมุดการพลิกรถซ้ายขวาเนี่ยทำได้อย่างคล่องแคล่วนะครับมิติตัวถังค่อนข้างที่จะกระชับนะครับการนั่งท่วงท่าการนั่งต่างๆเนี่ยอยู่ในท่าที่สบายนะครับการขับขี่เดินทางไกลๆเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะขับไกลๆก็ไม่เมื่อยในเรื่องของสมรรถนะนะครับการขับขี่อัตราเร่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าโหจี๊ดจ๊าดมาตั้งแต่ช่วงต้นของคันเร่งเลยนะครับแล้วก็เราสามารถลากรอบได้นะครับ redline เนี่ยแตะทะลุ 11,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์แรงต่างเนี่ยทำได้อย่างนุ่มนวลนะครับไม่มีจังหวะการกระตุกของเกียร์เลยเข้าคลัตช์ก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Engine Brake การ change เกียร์ก่อนเข้าโค้งเนี่ยก็ยังมี Engine Brake ให้เราได้ใช้งานซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อดีนะครับเวลาการเดินทางขึ้นเขาลงเขานะครับออกทริปต่างๆเนี่ยตรง Engine Brake ตรงนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับแม้ว่าจะไม่มี Assist Slipper Clutch อะไรมาช่วยเหลือ แต่ว่า change เกียร์หนักๆเนี่ยล้อหลังก็ไม่ปัดนะครับ แต่ว่ามีการชะลอตัวที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งช่วงล่างแล้วก็ระบบเบรกของ Bajaj Pulsar NS 200 ซึ่งตรงนี้ให้การซับแรงกระแทกที่ดีมากนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะด้านหลังนะครับ เพราะว่าเป็นโช้คแบบ piggyback นะ Nitrox นะ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเดียวในคลาสที่ให้โช้คที่มี sub tank ติดตัวมาตั้งแต่โรงงานออกรถเลยนะครับ ระบบเบรกก็อย่างที่บอกไปครับ เบรก Bybre ด้านหน้ามี ABS ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังตรงนี้ให้การหยุดรถได้อย่างมั่นใจนะครับ ถ้าคุณดูสมรรถนะโดยรวมนะครับ ดูออปชันที่ได้กับราคาค่าตัวผมบอกเลยว่า Bajaj Pulsar NS 200 คันนี้แหละคือ sport touring ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ครับ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ Bajaj Pulsar NS 200 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโหเป็นรถมอเตอร์ไซค์ในสไตล์ sport touring ที่น่าใช้มาก ๆ อย่างที่บอกไปว่าราคาเนี่ยโคตรคุ้มนะครับ 83,800 บาทได้รถพิกัด 200 ซีซี คุณไปหาดูก็ได้ ในตลาดที่มีขายเวลานี้ ราคานี้คุณซื้อได้แค่ไหน แต่คุณสามารถซื้อ Pulsar NS 200 คันนี้ได้ ด้วยราคา 83,800 บาทเท่านั้นของที่ให้ก็เกินคุ้มนะครับ แล้วการปรับใหม่ สีตัวถังใหม่นะครับ ลวดลายกราฟิก ล้อใหม่ เฟรมใหม่ที่เป็นสีขาวเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ดูน่าใช้ ดูวัยรุ่นขึ้นนะ วัยรุ่นอย่างผมเนี่ยก็สามารถซื้อมาขี่ได้ไม่เคอะเขินไม่ดูแก่เหมือนตัวโมเดลเก่าแล้วมีสีมาเพิ่มแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขุมพลังของเขาการขับขี่เนี่ยใช้งานจริงก็ต้องบอกว่าโหมันเกินตัวเหมือนกันนะรถ 200 ซีซีนะครับ การขับขี่เนี่ยอัตราเร่งก็ดูจี๊ดจ๊าดนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบขับรถออกทริปหรือว่าท่องเที่ยวนะ ผมบอกเลยว่า Bajaj เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าทางอินเดียเขาก็บอกแล้วว่าเจ้า Bajaj Pulsar เนี่ยของเขาเนี่ยสามารถแบบเติมน้ำมันขับข้ามรัฐข้ามจังหวัดอะไรเงี้ยเดินทางไกลๆได้สบายๆเลย แล้วก็ในเรื่องของบริการหลังการขายตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยผู้นำเข้าเอามาจำหน่ายเนี่ยอย่างบริษัทวูมเนี่ยเขาก็มีตัวแทนจำหน่ายในหลาย ๆ จังหวัดหัวเมืองใหญ่เนี่ยทั่วประเทศแล้วตอนนี้ครอบคลุมแล้วคุณสามารถไปออกรถหรือว่าเช็คศูนย์บริการหลังการขายต่างๆ ได้ง่ายขึ้นตรงนี้หายห่วงนะครับ แล้วก็ตอกย้ำอีกทีก็คือในเรื่องของแบรนด์เนี่ย Bajaj เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่มาก แม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ในตลาดประเทศไทย แต่ว่าในเวทีระดับโลกเนี่ยมันเชื่อถือได้มั่นใจได้นะครับ ยอดขายอันดับ 3 ของโลก แล้วก็ร่วมมือเป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็ร่วมกันพัฒนากับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของโลกนะ ตรงนี้หายห่วงเลยสบายใจได้ ขอแค่คุณเปิดใจได้ลองขับขี่นะ คุณจะชอบเชื่อผมนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ